ครับสวัสดีนานาทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ก็มีเวลาประมาณ สองชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสองสิบห้านาทีแล้วนะ ตอนนี้อยู่ที่คลองขันแตกนะครับ ลองมาเดินเล่นดูนะ นะครับไม่ได้มาเดินนานแล้วนะ ก็ลองดูนะครับว่าเราจะมีผลงานหรือเปล่า เอาไปตามรับชมได้เลยครับผม กัดแล้วนะกัดแล้วนะ อยู่นะ อยู่นะอ้าวหลุดโอ้โห เบรกอ่อนไว้นะครับ พาเข้าไปพันต้นไม้นะกิ่งไม้ข้างล่างนะ โอ้โหเสียดายนะครับเอาไปหากันใหม่นะโอ้โหเสียดายนะครับ เบรกอ่อนไปนิดนึงนะมันพาเข้าไป พันกิ่งไม้ข้างล่างเลยนะ หากันต่อไปนะครับ โดนแล้วนะ โดนแล้วนะโดนแล้วนะ โดนแล้วนะครับ นี่นะ เต็มคอเลยนะครับ โอ้มันสะบัดเหยื่อหลุดไปแล้วไอ้ยังอยู่ยังอยู่ นี่นะครับ สุดยอดนะเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง ผมเห็นมันขึ้นจิบอยู่นะครับขึ้นจิบอยู่ตรงเนี้ย ตรงผักตบนะครับ เดี๋ยวลอง นะครับเดี๋ยวไปติดตามมันต่อนะครับว่าเราจะมีผลงานเพิ่มอีกหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปน้องก่อนนะครับ กัดแล้วนะ อืมไม่อยู่นะครับ <laughs> เป็นใบไม้ไปได้ไง <laughs> ไปแล้วนะโดนแล้วนะโดนแล้วนะโดนแล้วนะ วิ่งนะโอ้ยหลุดโอ้โห วิ่งนะกาดไม่กาดก็เปิดนะฮะ โอ้โหน่าจะส่งให้ยาวกว่านี้นะครับ วิ่งมาฉวยนะ เอาใหม่ครับหาตัวไปเรื่อยนะ โอ้เสียดายนะครับ จะได้นะโหไม่ติดนะครับ ลองเล่นเป็นปลายางของ วี แบท นะ ก็ลองดูนะครับเผื่อมันจะมีตัวกัดเพิ่มนะ ตอนนี้ก็ยังแต้มเดียวเหมือนเดิมนะครับกัดไปสองสามทีนะครับวัดไม่ติดนะ ก็หาตัวต่อนะครับมีเวลาอีกสักพักหนึ่ง นะครับลุยกันเลยครับผม กัดแล้วนะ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  กัดแล้วนะ ลอยเลยนะครับ <laughs> ปลาช่อนบินนะครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับวันนี้นะมีกัดประมาณสามตัวนะครับ ได้มาตัวหนึ่งนะ นะครับเล็กๆนะครับ วันนี้ก็ มีเวลาแป๊บเดียวนะเดี๋ยวออกมาเดินเล่นนะครับประมาณสองชั่วโมงนะ นะครับก็ ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ นะครับก็เดี๋ยวติดตามนะครับว่าคลิปหน้าเราจะไปลุยที่ไหนกันต่อ แล้ววันนี้แดดร้อนมากนะครับไม่ไหวจะเดินนะ เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ